เพื่อนๆแซวว่า สวยก็สวย รวยก็รวยทำไมไม่ขับ benz ถ้าแม่บ้านคนไหนที่กำลังเจอปัญหาเหล่านี้อยู่ วันนี้นะ ผม WIN CARS จะพามาดูรถ benz คันหนึ่งที่มีความสวยงาม มีความเซ็กซี่ แล้วก็มันจะทำให้คุณนั้น สวยพราวเสน่ห์มากขึ้น ไปไหนมาไหน ผู้คนก็จะนิยมชมชอบในตัวคุณ แล้วเขาจะไม่นินทาคุณอีกต่อไป มันจะเป็นรุ่นไหน มันจะสุดยอดขนาดใด ไปดูกันเลยครับ มันคือรถ benz ที่จะทำให้ภรรยาของคุณนั้นเป็นคนสำคัญไปตลอดชีวิต ต่อจากนี้ไป ภรรยาของคุณจะสวย จะน่ารัก จะสดใส จะมีชีวิตชีวาขึ้นทุกวัน โดยเฉพาะถ้าหากว่าเธอได้ขับออกงาน บอกเลยครับว่าเพื่อนๆของเธอ ต้องอิจฉาตาร้อนอย่างแน่นอน โดยเฉพาะในส่วนของภายในถ้าเพื่อนๆเขาได้เห็นนะท่านผู้ชมลองนึกภาพดูครับ โอ้โห อะไรจะสวยงามอะไรจะหรูหรา luxury แบบนี้ นี่แหละครับคือสุดยอดรถ Benz CLS250 CDI AMG Facelift ปี 15 คันนี้ มาพร้อมกับภายในที่เป็นเบาะหนังพรีเมียม สีดำ และก็เดินด้วยด้ายขาว ตลอดจนพวงมาลัย AMG 3 ก้านท้ายตัด และก็เกียร์อัตโนมัติ7 สปีด หรือว่าเกียร์คอ โอ้โห มันสุดยอดจริงๆ นอกจากนั้น เธอยังสามารถที่จะถ่ายรูปเซลฟี่อวดเพื่อนๆได้ด้วย เพราะว่ามีหลังคาซันรูฟนั่นเอง ไม่ว่าจะขับออกงาน หรือขับไปเที่ยวหรือขับไปร้านเสริมสวย หรือขับไปห้าง ไปที่ไหนๆเพื่อนๆของเธอก็อิจฉาตาร้อนอย่างแน่นอน และโดยเฉพาะในส่วนของหมัดเด็ด ที่มีความงดงามอย่างตัวถังเนี่ย กระจังหน้า diamond grille ไฟหน้า multi-beam LED แล้วก็ชุดแต่ง AMG โอ้โหฮะ สาวที่ไหนก็อิจฉาแน่นอนนะ สุดจริงๆท่านผู้ชม แล้วก็มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ 4 สูบ ประหยัดน้ำมันกว่า 15-20 กิโลเมตรต่อลิตรแล้วก็ คนอื่นเติมน้ำมันเดือนหนึ่งเป็นหมื่นนะ คันนี้บอกเลยครับว่าจิ๊บจิ๊บหาร 2 หาร 2ท่านผู้ชม 3,000 4,000 ก็จบแล้ว แล้วสำหรับคนไหนที่ชื่นชอบรถแบบนี้ ก็สามารถที่จะติดตามชมได้ในออนไลน์นะ Benz VIP บอกเลยครับว่าไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอน และมันมาพร้อมกับ Warranty สูงสุดคล้ายๆรถใหม่ป้ายแดงนั่นก็คือ ขับ 3 ปีฟรีค่าซ่อม ที่จะช่วยทำให้คุณนั้น ไม่ต้องกังวลใจกับ ค่าซ่อม 300,000 500,000 อย่างที่เขาล่ำลือกันเพราะว่า Benz VIP นั้น ให้ privilege ให้ความ Exclusive กับคุณ นั่นก็คือให้คุณเป็นเจ้าของเพียงแค่คนเดียว แล้วก็เรามีอู่ไว้บริการ ตลอดระยะเวลา 5 ปี เพื่อช่วยทำให้คุณนั้น สะดวกสบายแล้วก็ประหยัดเงินประหยัดเวลานั่นเองท่านผู้ชมโอ้โหสุดจริงๆนะไม่ว่าจะมองมุมไหนก็สวยงามไปหมดแล้วคนไหนสนใจนะรถ benz คันนี้ ก็สามารถที่จะ โทรศัพท์ที่เบอร์โทรศัพท์ 0818561515 0818561515 Benz VIP อยู่ซอยรามอินทรา 93 กรุงเทพมหานครเปิดวันจันทร์ถึงวันเสาร์เวลา 9 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา อยากจะมาทดลองขับ อยากจะมา เทิร์นรถก็สามารถที่จะติดต่อได้โดยตรง 0818561515 0818561515 Benz VIP การันตีมากที่สุดในรามอินทรา Benz VIP ช่วยคุณมีชีวิตดีขึ้น ง่ายๆ ภายนอกก็ดีไซน์สวยงามภายในก็หรูหรา OR Luxury ขับไปไหนๆรับรองว่าเพื่อนๆสาวๆนั้นอิจฉาแน่นอนใช่ไหมครับ นี่แหละครับคุณแม่บ้านที่ผมได้พาดูในส่วนของเจ้า Mercedes-Benz CLS250 CDI AMG ปี 2015 คันนี้ เป็นอย่างไรบ้างมันเหมือนกับคำที่ผมขี้โม้หรือไม่และถ้าหากว่าวันนี้ คุณแม่บ้านดูแล้วชอบนะ อยากจะเป็นเจ้าของไม่อยากให้คนอื่นคว้าไปก่อนเพราะว่ามีเพียงแค่คันเดียวเท่านั้นแล้วคันนี้เนี่ยก็มาพร้อมกับ privilege ที่ผมพูดไปในคลิปนั่นก็คือขับ 3 ปีฟรีค่าซ่อมนะซึ่งปกติราคาป้ายแดงเนี่ยกว่า 5 ล้านบาทณวันนี้ รถมือ 2 ในตลาดก็มีตั้งแต่ราคาประมาณสัก1 ล้าน 1 ล้าน 2เนี่ยประมาณนี้แต่ รถในตลาดน่ะไม่มี warranty อะไร A ถึง Z หรือว่าไม่มีค่าซ่อม0 บาทนั่นเองแต่สำหรับ WIN CARS วันนี้นะ จะนำเสนอในส่วนของการ warranty อะไร A ถึง Z นานสูงสุด 3 ปีที่จะช่วยทำให้คุณนั้น ไม่ต้องจ่ายค่าซ่อมได้ขับรถ benz สวยๆเหมือนรถใหม่ได้การันตี รถมือสองน้องๆป้ายแดงแบบนี้ดีไหมครับ ถ้าดีเอาไปดูกันเลยนั่นก็คือในส่วนของราคาหน้าร้านนะจากปกติอยู่ที่ 1,550,000 บาทนะจากปกติ 1,550,000 บาท การันตี 3 ปี ฟรีค่าซ่อม แต่วันนี้ผมจะนำเสนอราคาสุดพิเศษที่คุณจะหาจากที่ไหนไม่ได้ จะลดไปเลยกว่า 300,000 บาทเลยท่านผู้ชม เหลือเพียงแค่ 1,250,000 บาท ฟังให้ผิดครับ 1,250,000 บาท คุณจะต้องจองรถภายในวันพรุ่งนี้คือวันเสาร์และรับรถภายในวันจันทร์ พูดง่ายคือ รับรถภายในวันจันทร์ จบภายใน 3 วันนี้ คุณได้ราคาจาก 1,550,000 เหลือเพียงแค่ 1,250,000 บาทท่านผู้ชมย้ำอีกครั้งหนึ่งมีแค่คันเดียวเท่านั้น พลาดแล้วพลาดเลยหมดแล้วหมดเลยไม่มีอีก และนี่ก็เป็นดีลที่สุดที่ผมเอามาบอกในออนไลน์ ซึ่งปกติหน้าร้านเนี่ยลูกค้า walk in ไม่มีราคานี้อยู่แล้ว และก็ที่อื่นไม่มีนะ ย้ำนะ ถ้าไม่อยากให้คนอื่นคว้าไปก่อนเนี่ย ไม่อยากให้คนอื่นสวยกว่า ไม่อยากให้คนอื่นนินทาเนี่ยต้องจบที่ CLS250 CDI AMG ปี 2015 คันนี้ท่านผู้ชม อย่าลืมนะครับ เบอร์ 0818561515 0818561515 Benz VIP การันตีมากที่สุดในรามอินทรา Benz VIP ช่วยคุณมีชีวิตดีขึ้น ง่ายๆ